ผมชอบรถคันนี้มากๆเลยนะฮะ เพราะว่าทรงมันโคตรได้ครับ เหมือนมันปลุกไฟในใจผมอีกครั้งนะฮะ แบบ เฮ้ย ทรงนี้ดิวะ ทรงหัวจ่ายมันต้องแบบนี้นะฮะ หล่อไม่แพ้คาวาเลยนะครับ
สวยไหมครับ สวยไหม สวยนะ เห็นไหมเขายังบอกว่าสวยเลยเห็นปะ เห็นปะได้ไปโชว์ตัวที่ทริปน้ำไม่อาบ
ไอ้ยะ
คันนี้สวยมาก
คือโดดเด่น
เออโดดเด่น
ตรงยุคอืม
ไปจอดไหนก็ไม่อายเนาะ ไม่อายชาวบ้านเขานะ
ใช่ไม่อายไม่อาย
ทรงหัวจ่ายคาวาหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันมาแล้วนะฮะ เอาจริงๆนะครับ TZR หนึ่งร้อยห้าสิบ สมัยก่อนนะครับ มันก็ได้รับความนิยมอยู่นะฮะ แต่ว่าในเรื่องของรูปทรงความหล่อหรือสมรรถนะนะครับ มันจะสู้พวกรถตระกูลคาวาซากิไม่ได้นะครับ อันนี้พูดถึงจากโรงงานเลยนะฮะ ยังไม่เกี่ยวกับการเอามาโมเพิ่มนะครับ โดยเฉพาะรุ่นพิเศษของคาวานะฮะ ที่กินขาด TZR ขาดลอยนะครับ ก็คือพวก KR ตระกูล เอส อี เก้าเจ็ดเก้าแปด เสื้อทอง หนึ่งแปดห้าห้า นะครับ กับท่อสูตร ทีซูจิกินะฮะ ที่ออกมาจากโรงงานนะฮะ บอกเลยว่าสวยแล้วก็แรงมากๆ ทำให้ความนิยมของ Yamaha นะครับ ตกลงแบบยับยับเลยนะ เพราะมันได้หยุดการพัฒนามาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ จนมาถึง ที แซด เอ็ม เพิ่งออกมาใช่ไหม ตอนเก้าปลายๆใช่ไหม แล้วก็มาถึงปี สองพัน ก็มี TZR ที่จะกลับมาพัฒนาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็สายไปแล้วหมดยุคไปละ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับ เมื่อประมาณ ห้า ปีก่อน ที่กระแส สอง ที จะกลับมาอีกครั้งก็ยอมรับว่ามีคนใช้ Yamaha มากขึ้นนะฮะ ที่เราเห็นกันนะครับ แต่คาวาก็ยังกินขาดอยู่ดีแหละ เพราะว่าเอาง่ายๆมันมันเหนือกว่า แต่ว่าเออผมถึงชอบ Yamaha ไง เพราะโดยส่วนตัวนะครับ ชอบมวยรองอยู่แล้วนะฮะ <laughs> และนี่ก็เป็น story คร่าวๆนะครับ ที่เบสิกอยากจะมาฝากทุกๆคนนะครับ ถ้าชอบคลิปสไตล์นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ
สติ๊กเกอร์ ทู ที Motorbike ติดตรงไหนก็สวยนะครับ ลองดูดิ จริง สติ๊กเกอร์ ทู ที Motorbike เกรดพรีเมียมสะท้อนแสงสั่งตัดเลยนะครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาทรวมส่งเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าสวยตามนี้เลยนะฮะ ติดแล้วเก๋าแน่นอนนะครับสำหรับ ทู ที Motorbike สาวกห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ตอนนี้ของใกล้หมดแล้วนะฮะ รีบเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ของผมใกล้จะหมดจริงๆแล้วนะครับ ถ้าอยากได้นะครับ รีบ add ไลน์ผมมานะครับที่ด้านล่างนี้นะครับ ทักมาสั่งตัวต่อตัวได้เลยนะฮะ
มันท้อแท้ในชีวิตเหรอเฮีย ทำไมถึงว่านั่งเลย ที่ตั้งเยอะตั้งแยะ
มันก็ มันก็ไม่ได้ท้อขนาดนั้นหรอก มันก็พักเหนื่อยก่อนพอดีเข็นรถมาไกล
เขียนทำไมขับไม่ขับอ่ะ
ตั้งใจ ท่อมันดัง มันเป็น เหมือนท่อปลายปืนอ่ะ
อืม
มันก็เลยแบบ เราก็เลยต้องนั่งสงบจิต แล้วก็รอให้รถเขาผ่านไปผ่านมาเราถึงจะสตาร์ทได้ เพราะว่า มันก็นั่นแหละ เสียงมันก็ลั่นอยู่แหละ แล้วก็เป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไรวะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นทรงนี้
อืม
อืม เรียกว่าแจกทรงได้ไหม แจกทรง
ได้แจกทรง
แจกทรง แจกลักษณะการทำเผื่อใครเอาไปทำตาม เพราะเชื่อว่าก่อนไปทริปน้ำไม่อาบ
อืม
มันต้องมีอะไรเฟี้ยวๆอ่ะ
ใช่มันต้องมีอะไรเฟี้ยวๆอืม
เออ สายยามาฮ่าเนาะ ยามาฮ่ามันต้องเด็ดอยู่แล้ว
เด็ด
เอาถ่ายรถเลยไหม ไม่ต้องถ่ายคนละ
ถ่ายเลย อ๋อ
ถ่ายรถดีกว่า
ไหนดูสิรถอะไรกันนะ
เฮ้ย
โอ้
สุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับฟู
<laughs> อันนี้ยามาฮ่านะ ยามาฮ่า
ยามาฮ่าอะไรหน้าตาแบบนี้เนี่ย
มันแปลกๆไหมมันไม่เหมือนยามาฮ่าทั่วไปเนาะ
เออ
มันดูมาดูด้านหน้าดีกว่า ก็เขาเขียนว่ายามาฮ่าเขียนตรงนี้ว่ายามาฮ่ามาซูมเลยนะซูมเลย
อืม
อืม
ยามาฮ่าทัดปะเนี่ย
เขียนว่ายามาฮ่า ยามาฮ่าแล้วก็ทำโดยอะไร อูด อูดอ้อมน้อย
อุดรน้อยซะด้วย
ชื่อนี้การันตี
ความแรง
ยามาฮ่าจริงๆดูเรื่องของเครื่องยนต์ดีครับดูเครื่องยนต์
กินบิ๊กไบค์ได้ไหมพี่
เอาเจอกับอะไรเดียครั้งที่แล้วเจอ อาร์ หก ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เอาเจอกับอ่า ซี บี อาร์ ห้าร้อยก่อนแล้วกันนะ
อืม
<laughs> เพราะว่า
เดี๋ยวโดนชาวบ้านชาวช่องเขาได้
เอออันเนี้ยเป็นท่อไร้ปลายแล้วก็
อืม
ลักษณะตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีการ modify การตกแต่ง
อืม
เรียกว่าแจกทรงแจกสูตรแล้วกันสำหรับคลิปนี้แล้วก็รีวิวให้ดูกันเป็นรถทรงที่สวยมากๆหนึ่งคัน
เออ
แล้วก็รู้สึกว่า หลายๆคนเห็นน่าจะอยากทำตาม นี่ก็เป็นแผงคอ วี ทั่วไปแฮนด์ก็สวย
แบบแฮนด์รถแข่งเลยเนาะแฮนด์คล้ายๆกับอาร์
เออ
เอส นะเนาะ
เออใช่
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่า ถ้าใครรักยามาฮ่าต้อง ต้องกระทืบไลค์คลิปนี้หนักๆแล้วก็ซูมไปที่ตัวเครื่องรถดูให้เขาดูซิ
อืม
ว่าแต่ละอย่างที่เขาทำ เนี่ยฝา ซี เอ็น ซี ดูดิฝา ซี เอ็น ซี แล้วก็ มีเรื่องของลูกเล่นต่างๆเห็นไหม นี่นี่คือลูกเล่นของเขาลูกเล่นของเขา นี่ดูความใหม่ของฝานี่โอ้โหมี เจ พี Racing เจ๋งมากแล้วก็ฝาคาร์ดเป็นของ เจ อาร์เขาใช้ของ
อื
เจ อาร์
ม
แล้วก็เกียร์โยงว่าทั่วไป ท่อสูตรก็อูดอ้อมน้อย แล้วก็สวิงอาร์มก็สวิงอาร์มอลูมิเนียมทั่วไป แล้วก็จัดทรงแบบสไตล์แบบว่าเป็นเบาะเขาเรียกเบาะอะไรทรงเนี้ย
เบาะปาดเบาะปาด
เบาะปาดใช่ไหมไม่ได้กระดานเนาะเขาเรียกไม่ได้กระดานเนาะ
เบาะ ไม่ไม่ใช่กระดานถ้ากระดานไม่น่ามีท้ายแล้ว
เออแล้วก็ใส่ในเรื่องของท้ายเป็ดอ่าดูท้ายมาดูท้ายถ่ายด้านท้ายเขาดูด้วย
อืม อ๋ออันนี้ท้ายเป็ดกงรุ่นนะครับ
เออตรงรุ่น ส่วนสเปคล้อก็จะเป็นขอบสิบเจ็ดหน้าแล้วก็หลัง ขอบสิบเจ็ดหน้าหลังอันนี้เป็นรถทริปนะฮะสำหรับวิ่งทริปคิดว่าน่าจะได้ไปโชว์ตัวที่ทริปน้ำไม่อาบ
ไอ้ยะ
ยังไงก็ต้องไปครับ
เออต้อง
ถ้าใครไปก็ เดี๋ยวจะมีเสื้อขายด้วยเสื้อ ทู ที Motorbike เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ให้ดูอันนี้ก็เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าทำได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสติกเกอร์ สติกเกอร์ ทู ที Motorbike ติดรถสวยทุกคัน เก้าสิบเก้า บาทรวมส่ง อย่าพลาดพลาดไม่ได้ถ้า ทำมาน้อยอ่ะก็คือตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วขายไปโอ้หลายร้อยแผ่นแล้วนะแต่ทำมาน้อยทำมาน้อย
อืม
นานๆจะสั่งทีนึง ก็ตั้งใจทำ ทู ที Motorbike มาหลายปีเพิ่งทำสติกเกอร์แล้วก็ทำเสื้อนะครับฝากด้วยแล้วกัน
แล้วทรงมันแปลกๆอย่างนี้มันดัดแปลงอะไรบ้างเนี่ยพี่
น่าจะเป็นเรื่องของโครง
โค้งเลยเหรอ
โครงใช่โครงเขาดัดแปลงหลายอย่างลองซูมให้ท่านผู้ชมไปดู
ไหนสีพี่พอรู้ไหมดัดตรงไหนอะ
อืมก็ วิธีดัดนะ โดยส่วนตัวก็ต้องหาร้านที่แบบไว้ใจได้ ราคาก็ เท่าไหร่วะ ถ้า ถ้าดัดนี่ก็ประมาณพันห้า เออ
ชื่อร้านอะไรเนี่ย Beautiful Salon อะไรวะนะ
ถ้าดัด ใช่
ผมว่าคนละดัดด้วยนะมัน
ประมาณนี้เลยรูปทรงต่างๆนะครับให้เขาดูรอบๆคัน
แต่หน้ากากนี่มันไม่น่าใช่ วี อาร์ นะพี่นะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ผมว่านะ
หน้ากากมันเขาเรียกว่าทรงมันดูจรวดปะ
อืมจวด
คิดว่า aero ดีไหม
โอ้ยดีจุดสุดๆเลยครับ
aerodynamic น่าจะดีอ่ะ
อืม
แล้วทำมาครบอ่ะ ใส่ของแท้หมดนิจาน แล้วก็ใส่ปั๊ม แปดจุดหนึ่ง อะไรเงี้ยมันเป็นรถที่สะอาดแล้วก็ clean ก็เลยอยากจะแบบ มานำเสนอมารีวิวมาแจกทรงให้ดูกันแล้วเดี๋ยวให้ฟังเสียงแน่นอนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวให้ฟังเสียงแต่ตอนนี้ก็ถ่ายให้ดูก่อน อ่ะเดี๋ยวลองคร่อมให้ดูไหม
อ่ะลองคล่อมหน่อยลองคล่อมหน่อย
ขออนุญาตนะครับลองคร่อมนะครับ คร่อมให้ทุกคนได้ดูกัน
นี่
แต่รู้สึกไม่ได้คิดไปเองนะรู้สึกว่าทำไมมันเหมือน พี ดี เค อาร์ วันวะ
ไอ้ยะ พี เคอาร์
เหมือนเนาะ
วันใคร
เหมือนพวก M on New
ไอ้ยะ
เสียยูแปดริ้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออว่าทรงอย่างแบดอะท่านผู้ชม เออเนาะมันดูแบบอันนี้เบาะเบาะเบาะก็เลื่อนตูดได้ง่ายอะไรเงี้ย
นี่
อันนี้ตำแหน่งเกียร์แฮนด์ถือว่าถือว่าไม่ไม่ต่ำมากเนาะ
อืมรถทิปรถทิปสมัยนี้แหละ
หรือว่าไง มันถ้ามุว่าหลังถ้ามุว่ารถหมอบมากประมาณนี้มันไม่ไหว
ไม่ได้เลยขับสองจังหวะมันต้องนั่งแอนเนี่ย <laughs> ไม่ได้นะถ้าคุณนั่งแบบหลังคอมนี่ไม่ใช่แล้วนะ
จริงเหรอ อ๋อต้องอย่างนี้ใช่ไหม
เออมันต้องนั่งแอนดึงหน้าหน่อยดึงหน้าหน่อย
เออเนาะ อ๋อดึงหน้าแล้วก็ใส่หมวกอะไรอะไรอย่างงี้อ๋อ
อืม อ่า ไม่ได้แล้วหัวจ่ายผมว่า
ทรงหัวจ่ายนะ
เออผมทำประจำ
เออว่ะ
เออใครเห็นผมในสนามก็อย่าลงกระถินผมแล้วกัน
เขาหมั่นไส้แล้วไป
<laughs> ผมทำปกติ
ไปขับแดกชาวบ้านเขาอย่างนั้นงี้ก็เป็นการแสดงนะฮะเป็นการแสดงนี้ออกขอออกตัวก่อนเป็นการแสดงไม่ได้ตั้งใจอะไรเพราะว่า
ใช่ครับ
ผมพูดตรงบางทีเราก็โดนเขาแดกเหมือนกันแต่แต่แต่แบบว่าบางทีก็เราก็แดกเขาก็เปลี่ยนกันไปกันมาเกมกีฬา
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ไม่ได้บอกว่ารถตัวเองแรงสุดเนาะแต่ก็
ใช่ครับ
รถคนอื่นแรงๆมันก็มีเยอะแยะแต่ว่า
อืม
เขาเรียกว่ามาร่วมสนุกกันแล้วกันถ้าใครอยากจะมาแจมในกล้องก็เข้ามาเห็นเห็นรถเห็นผมเห็นไอ้ทองดีไอ้โคโตปาเนี่ย มามาจอดตรงหน้าแท็กอย่างเงี้ยแล้วอยากจะมาเข้ามามามาแจมมาเสียบมาได้เลย
ใช่ครับ
นะ แต่ทรงเขาดีนะชอบมาก
อืม
โดยส่วนตัวแล้วน่าจะใช้งบ งบเยอะอยู่นะ
อืม
เราพูดคำนี้ได้ไหมว่าเป็น ที แซด อาร์ ที่สวยที่สุด ในตอนนี้ได้ไหมที่เราเห็นมา
ได้เลยได้เลย
ที่ที่ในสายในสายตาที่พี่เห็นมา
นะตอนนี้ได้เลยเนี่ย ใช่
รู้สึกว่าคันนี้สวยมาก
คือโดดเด่นตรงยุคอืม
เออโดดเด่น ไปจอดไหนก็ไม่อายเนาะไม่อายชาวบ้านเขานะ
ใช่ไม่อายไม่อาย
ถือว่าเป็นยามาฮ่าคันหนึ่งที่
ระวังร่วง
เราไปจอดเราไปเจอกับพวก ไปจอดคู่กับคาวาอะไรมันก็มันก็ทรงได้อะลองดูอะ
ลองตีราคากันไหม
ฮะ ต่อราคาเหรอ
เราไม่ไม่ได้ต่อตีราคากันเลยแบบตีราคาเผื่อคนอยากรู้ไงว่าเออเนี่ยทำอย่างเงี้ยเพราะ
ตีราคา
วี อาร์ ไม่มีหรอกทำทรงนี้ ลองตีราคากันคร่าวๆว่าจะหมดสักเท่าไหร่พี่คิดว่าจะหมดสักเท่าไหร่
ไอเราก็ ไอเราก็ไม่อยากพูดเลยหาว่าปั่นราคาอีก
เฮ้ยไม่ได้ปานเราพูดจริงๆเอาตามคำนวณด้วยอ่ะบวกลบให้
เออ
อ่ะอย่างชุดล้อนี่พี่ว่าหมดจะหมดเท่าไหร่อ่ะ ล้อเอสตองด้วยนะ
ล้อ ล้อยาง เฮ้ยเขาไม่ได้สปอนเซอร์เราเว้ย แต่ก็รับอยู่นะ ถ้าใครอยากสปอนเซอร์นะ
ไอ้ยะ
<laughs> ไม่อยากใครอยากสปอนเซอร์รับนะฮะ ก็ โดยอ่านด้วยสายตานะ เตรียมงบไปสักแสนหนึ่งแล้วกัน
โอเคครับ
<laughs> เตรียมไปสักเตรียมไปสักแสนหนึ่ง อันนี้ อันนี้ อันนี้ว่ากันตามตรง อันนี้ อันนี้เท่าที่คิดนะ อาจจะ อาจจะไม่ถึงแสนก็ได้ เพราะว่าหนึ่งเลยคือในเรื่องของ part อะไร เรื่องของเครื่องยนต์เนี่ย มันจะราคาเบาบางกว่าคาวาซากิ คาวาจะแรงกว่า ส่วนที่ราคาที่จะตีกับคาวาได้ก็น่าจะเป็นปั๊ม Brembo ฐานดำ ปั๊ม แปดจุดหนึ่งจาน
อืม
คาบูเรเตอร์ อะไรประมาณเนี้ย ลีดก็ ลีดก็อันนี้ก็ไม่ใช่ V-Force
น่าจะให้น่าจะเอ็นดูทรง
เออลีด N
อืม
แล้วก็ใส่คาบูใหญ่ นี่มีที่ปิดคาบูด้วย แล้วก็โช้คหลังก็ยังไม่ใช่
อืม
Öhlins คิดว่าคันนี้ เจ็ดหมื่น น่าจะเอาอยู่
อืมผมคิดว่า
เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น
อันนี้รวมเครื่องมันอ่ะ
รวมน่าจะรวม
อืม
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า ไม่อยาก ไม่อยากบอกราคาตรงๆ แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของรูปทรง ถ้าเราตัดเครื่องออกไป ผมว่า กำตังไว้สัก สามหมื่น น่าจะหล่อละ
อืมสามหมื่น
ในเรื่องของ part
ปั๊มเปิมก็ไม่ได้แบบไม่ได้ใช้หวือหวาอะไรขนาดนั้นใช่
ใช่ใช่ใช่ ถ้าใช้
แต่ทรงเนี้ยได้แน่นอนเพราะชุดทรงสีอะไรเงี้ย
ใช่ ก็ตามคอนเซปต์แหละ คลิปนี้คือมาแจกทรง ก็ถ้ามุติว่าอยากจะทำตามนะ ลองกำเงินไว้ สามหมื่น ก็ได้ ถ้าเราอยากจะประหยัดก็ใช้ปั๊มล่างเวฟ ปั๊มบนเวฟ ก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย
อืม
หลายๆอย่างอ่ะ แต่ถือว่าคันนี้โอเค แล้วก็ อยากจะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม ถ้ามุติว่าอยากจะทำตามก็ลองแกะคันนี้ดูแล้วกันเนาะ ยอมรับว่าเป็นรถตัวจริงสวยมากผมบอกเลย ถ่ายรูปก็สวย ถ่ายรูปนี่โคตรขึ้นเลย ตรงเนี้ยขึ้นมาก คือสวยจริงๆ แล้วเดี๋ยวก็ จะลอง แซะๆให้ดูสักหน่อยดีไหม
ปืดปาดปืดปาดฮะ
เนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากที่อุดคาบูหน่อยไป
ปืดปั๊บรับชอบ อืม
แอท ยู เอฟ เอ เอ็กซ์ สามหกห้า นะครับ บอกเลยว่าที่นี่นะครับ มีของแจกนะฮะ มูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาททุกๆเดือนเลยนะครับ ที่นี่ของจริงนะ ไม่พูดเยอะนะครับ อย่าลืมนะครับ แอท ยู เอฟ เอ เอ็กซ์ สามหกห้า
เดี๋ยวกันนะต้องเปิดต้องมีเสียงปั๊มไหมนะ
ตีด
อ๋อโอเคอุ้ยเขามีวัดมีวัดโวลต์มี
อ๋อ
องศา มีอะไรครบเลยอะเห็นไหมเห็นไหมของจริงของแท้
เออ นี่วัดโวลต์กับ
อื มองศา
วัดอุณหภูมิ
สุดยอดเลย รู้สึกอย่างรู้สึกอย่างหนึ่งรู้สึกไม่อยากเบิ้ล
กล้าเบิ้ลเหรอ เออพี่กล้าเบิ้ลเหรอ
รู้สึกมันดังมาก มันไร้ปลายอะมาดูดิ
วงเลี้ยวแคบมาก แคบมาก มาเบิ้ลดิ
ฮะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้มาเบิ้ลให้หน่อย <laughs> เอาเล่นเอาเล่นเอาเล่นมา ไปเถอะไปแล้ว ก็ เมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นให้ฟังเสียงท่อ แต่ถ้าโดยส่วนตัวผมนะท่อรอดดีสุด
ใช่ครับ
เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเป็นมิตรกับหูเราแล้วก็หูชาวบ้าน
ใช่
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
อันนี้ไปในสนามก็ลั่นลั่นมาก แต่ handling ถือว่าใช้ได้ ถ้ามีการสะบัดสักตัวหนึ่ง work แล้วก็
อืม
ถ้ามีในเรื่องของ อะไรอ่ะ จำกัดวงเลี้ยวอันนี้วงเลี้ยวแคบมากเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเลี้ยวให้ดูมันเป็นอย่างเงี้ย อ่ะสมมติเราตั้งรถตรงใช่ไหม
อืม
ดูดิ แค่นี้ติดแล้วเนี่ย ดูดิ เลี้ยวได้แค่นี้ชีวิต คือเลี้ยวได้น้อยมากดูดิ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของคันนี้ที่เจอ ก็ถ้าใครจะทำตามนะอยากแนะนำเรื่องของวงเลี้ยวเอาให้มันกว้างหน่อยเพราะว่า ใช้ชีวิตลำบาก มากๆอืมที่เราตอนนี้เราคุยกันเสียงดังขึ้นนะรู้สึกรู้สึกเราใช้
ใช่เราคุยกันเสียงดังขึ้น
จริงๆตอนแรกเราใช้กันเสียงเบาๆมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้เราเสียงดังเลยอ่ะ
เราคุยกันเริ่มไม่ได้ยินแล้วตอนนี้
อืมเหมือนหูดับไปแล้ว
โอ้โหดับ
อืมก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับ Yamaha TZR นะครับ เรียกได้ว่าทรงหัวจรวด
อืม
จรวดทางเรียบหรืออะไรก็ช่างแต่รู้สึกว่ามันเป็นจรวดอ่ะลองดูไปอ่ะ ลองดูเลยขับไกลๆให้ดู หล่อนะ
เปิดไอพ่นได้ปะ
ฮะ
เปิดไอพ่นได้ปะจรวด
ก็พ่นไปแล้วเมื่อกี้หูดับไปแล้วเนี่ย
โอ้ย
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทู ที Motorbike กันด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะทำตามลองดูเลยนะฮะมีทรงให้ทำ นะสวยไหมครับสวยไหม สวยนะเห็นไหมเขายังบอกว่าสวยเลยเห็นปะ เห็นปะ อันนี้คืออันนี้คือไม่รู้จักกันเลย
ไม่ลุงลุง ลุงเขาออกมาตามไอ้เชี่ยไอ้ตัวไหนมันเบิ้ลวะ
อ๋อ
เขาจะมาทุบหลัง
อ๋อเขาจะมาทุบเรา
ไอ้ตัวไหนมันเบิ้ล
<laughs> ปาโอเค เดี๋ยวต้องเอารถไปไว้ก่อนคันนี้ บอกเลยว่าสุดนะฮะ โอ้ยปวดขาว่ะ